ตุ๊กตาลูกเทพมันเดินได้ด้วยหันหน้าหันซ้ายหันหลัง เอาไปเลี้ยงไม่เจนนี่ เอาจุกหัวเอาจุกออกนี่เขาจะร้อง
ไหนดูดิ
เออร้องไหม
ไม่เดี๋ยวให้มันคลานไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ร้อง
อ๋อ
เขาก็เหนื่อย
มานี่มาลูกมาคานมาหาแม่มา
เดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาก็ร้อง
เออมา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  เจนเอาไหม
หันหน้าหันขวา
เออ
เดี๋ยวเขาสักพัก
ไม่ต้อง
นี่ไงล้มละ
อ้าว
มามามา
เออ เอาไม่มีใครสนใจร้องไห้
ขานได้ด้วย
คานมาคานมา คานมากระตึบกระตึบคานได้จริงอ่ะ เออ อันนี้เร็วมองกล้องหน่อยลูกมองจริงๆแล้วผวาเลยนะเว้ย ตอนแรกมันอยู่บนเตียงนี่แหละนอนมานอนหงายอย่างเงี้ยโอ้ยตกใจโยนไปนู่นเลย
น่ารักจะตาย
มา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 อุ้ยคานมาถึงแล้วอ่ะเหมือนมีสัญญาณบอกให้มาเลยอ่ะมามายิ้มหน่อยขอมือว้า
มันติด